วันนี้มีเรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟังนะคะอ่าคุณพี่ท่านนี้เธอแต่งงานกับสามีชาวอังกฤษนะคะ เธอมาบอกเล่าประสบการณ์มาแชร์ประสบการณ์ว่าถึงแม้จะอยู่เมืองไทยก็ตามนะคะ คุณก็สามารถมีสิทธิ์ที่จะได้รับ สิทธิ์ของ ของเขาเรียกอะไรของ เมียถูกต้องตามกฎหมาย ของชาวอังกฤษนะคะ คือเธอแต่งงานแล้วก็สามีก็ย้ายมาอยู่เมืองไทยมาเกษียณที่เมืองไทยนะคะ หลังจากนั้นสามีก็ เอ่อก็ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันราบรื่นนะคะ ไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นนะคะ จนกระทั่ง สามีจากไปนะคะ สามีจากไปแล้วเธอก็ยื่นขอเงิน เงินแม่ม่ายซึ่งสมัยก่อนนู้นนะคะ สมัยเมื่อนานๆมาแล้วเมื่อยี่ยี่สิบ ยี่สิบกว่าปีที่แล้วนะคะ เธอ ซึ่งประเทศอังกฤษยังตอนนั้นยังไม่ยกเลิกเงินแม่ม่ายนะคะ เธอก็ยื่นขอเงินแม่ม่ายนะคะ ซึ่งณปัจจุบันเธอก็ยังคงได้รับเงินแม่ม่ายอยู่เป็นจำนวนเท่าไหร่อันนี้ป้าแก้วไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่าณปัจจุบันคือป้าแก้วจะขออัปเดตหน่อยนึงว่าณปัจจุบัน ถ้าคุณแต่งงานกับชาวอังกฤษแล้วสามีเกิดเป็นอะไรไป แม้ว่าคุณจะอยู่เมืองไทยก็ตาม หรืออยู่เมืองนอกก็ตามนะคะ เงินแม่ม่ายน่ะจะจะเงินบำนาญแม่ม่ายนะคะโดนยกเลิกไปแล้ว แต่คุณยังได้รับเงินเงิน บรรเทาทุกโศกอยู่นะคะ คือเงินก้อนแรกก็คือ สองพัน สองพันห้าร้อย ปอนด์นะคะก็เป็นเงินแสนกว่าบาทนะคะเงินก้อนแรกหลังจากนั้นคุณก็จะได้หนึ่งร้อยปอนด์เป็นเงินสี่ สี่พันกว่าบาทนะคะทุกเดือนไปอีกสิบแปดเดือน นะคะ คราวนี้สงสัยใช่ไหมคะว่าเฮ้ยจะต้องไปยื่นที่ไหนนะคะ คืออคุณพี่ท่านนี้จากประสบการณ์ตรงของเธอนะคะเธอบอกว่าคือมีใบมรณบัตร ของสามีนะคะมีพาสปอร์ตของสามีแล้วก็ ใบทะเบียนสมรสแปลเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็เข้าไปยื่นที่สถานทูตอังกฤษประจำประเทศไทยนะคะไปสอบถามไปยื่นตรงนั้นว่าเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะคะ เขาก็จะดำเนินการให้คุณนะคะ หลังจากนั้นก็แค่รอนะคะรอการตอบรับ ว่า ยังไงแบบไหนนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็จะเงินก็จะเข้าบัญชีถ้าคุณไม่แน่ใจนะคะว่าเออกูจะได้หรือเปล่าหรือฉันทำไม่เป็นอะไรมันก็จะจ้างหรืออยากจะจ้างทนายก็ได้นะคะแต่ว่าเงินเงินบำนาญตอนเนี้ย มันไม่ไม่มีเงินบำนาญ แม่ม่ายแล้วนะคะมีแค่เงินบรรเทาทุกข์โศก แสนกว่าบาทแค่นั้นคือทำเองดีกว่านะคะแล้วทีนี้อีกข้อหนึ่งก็คือ คือรถนะคะรถเป็นชื่อของสามี ทะเบียนเล่มก็เป็นของสามี เพราะว่าซื้อเงินสดนะคะเป็นชื่อของสามีแล้วทีนี้พอสามีจากไปทำไงทีนี้นะคะจะทำยังไงถึงจะโอนมาเป็นชื่อของตัวเองได้นะคะ เธอบอกว่าตอนแรกเธอก็ไปแจ้งที่ที่ขนส่งนะคะจะโอนโอน เป็นแบบเนี้ยอย่างนี้อย่างนี้งี้มานะคะก็ไปแจ้งว่าสามีเสียแล้วก็จะโอนจาก ชื่อของสามีมาเป็นชื่อของตัวเองเขาบอกว่าไม่ได้นะคะต้องไป
请注意，
เอาใบมรณบัตร
你已进入监控区域。
ซี ซี ที วี เอาใบมรณบัตรนะคะไปแปลเป็นภาษาอังกฤษนะคะแล้วก็ไป ที่สถานทูตอังกฤษประจำประเทศไทยให้เขาสแตมป์นะคะว่า ฝรั่งคนนี้อยู่ประเทศนี้เขาเสียชีวิตจริงๆนะคะไม่ใช่เป็นการปลอมแปลงเอกสารหรือทำอะไรนะคะคือหลังจากที่ที่ได้ใบสแตมป์ใบมรณบัตรแล้วถึงจะไปยื่นที่ขนส่งนะคะเพื่อที่จะเปลี่ยนจากชื่อสามีที่ล่วงลับนะคะมาเป็นชื่อของเรา นะคะอันนี้มันขั้นตอนก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเพียงแต่เราต้องเข้าไปที่กรุงเทพแค่นั้นเองนะคะไปที่สถานทูตอังกฤษประจำประเทศไทยนะคะคือมันก็ต้องมีขั้นตอนของมันนะคะแล้วก็ใช้ใช้เวลารอประมาณหนึ่งอยู่ประมาณหนึ่งนะคะกว่าเขาจะดำเนินการนะคะกว่าเขาจะยื่นมาที่อังกฤษกว่าที่อังกฤษเขาจะ เช็คเอกสารนู่นนี่นั่นกว่าจะมาถึงเงินเราถึงเรานะคะอย่างน้อยเราก็ได้เงินแสนนะคะมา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 ใช้นะคะ <coughs> ยังดีกว่าไม่มีอะไรหรือถ้าสามีมีทรัพย์สินที่ประเทศอังกฤษนะคะ ก็สามารถ ยื่น เขาเรียกอะไรคือขายทรัพย์สินของสามีร่วมกันกับทายาทเขาถ้าเขามีลูกติดมีอะไร นะคะก็สามารถ ขายทรัพย์สินแล้วก็แบ่งครึ่งกับลูกเขานะคะแต่ว่าญาติญาติพี่น้องเขาก็ไม่มีส่วนนะคะมีเรากับลูกติดเขาแค่นั้นที่ที่มีส่วนนะคะหรือยังไงถ้าสมมุติว่าไม่ไม่ไม่เข้าใจหรืออะไรก็ สามารถไป จ้างทนายก็ได้นะคะตอนนี้ณณณตอนนี้เวลานี้ก็มีทนายที่ที่สามารถดำเนินการให้เราได้ที่ดังในโซเชียลก็คือคุณชัยสวิตเซอร์แลนด์นะคะเขาเขาจะทำหน้าที่ในส่วนนี้นะคะถ้าเราไม่แน่ใจว่าสามีมี เอกสารเอ้ยมีทรัพย์สินมีอะไรอยู่ต่างประเทศไหมนะคะอ้ออีกอย่างหนึ่งเงินในบัญชีของสามีนะคะเงินในบัญชีของสามีเราซึ่งเป็นเมียนะคะเราก็ต้องเอ่ออย่างที่บอกก็มีเอกสารทะเบียนสมรสนะคะใบมรณบัตรบัตรเอ่อแล้วก็ พาสปอร์ตของเขานะคะ หรือถ้าเป็นไปได้คือสำเนาทะเบียนบ้านที่มีชื่อเขาอยู่ในในบ้านเราด้วยนะคะก็เอาไปแปลในเอกสารก็เอาไปสแตมป์ที่สถานทูตอังกฤษประจำประเทศไทยนะคะแล้วก็ไปแจ้งกับธนาคารเพื่อที่จะเอาเงินตรงนั้นออกมานะเพราะว่าฝรั่งทุกคนที่ไปอยู่ประเทศไทยเงินเกษียณเขาต้องฝากนอนกินอยู่แล้วนะคะถ้าไปด้วยวีซ่านอนโอนะคะก็จะ มีเงินฝากอยู่ประมาณสี่แสนนะคะเพื่อเอ่อต่อวีซ่าทุกปี หรือถ้าเขามาด้วยวีซ่าเกษียณนะคะเขาก็จะมีเงินฝากอยู่ที่ แปดแสนนะคะหรือถ้ามีธุรกิจก็เป็นล้านขึ้นไป ยังไงก็เราต้องถามสามีเราด้วยนะคะ ว่ามีเงินฝากมีอะไร แบบไหนอย่างไรนะคะ ส่วนนะคะหลายคนบางคนนะคะคิดว่า สามีได้เงินบำนาญนะคะทุกปีนะคะคือฉันฉันไม่ไปแจ้งหรอกเพราะว่าเงินเงินยังเข้ามาทุกปีอยู่ฉันไม่ไปแจ้งหรอกสถานท่องสถานทูตนะคะฉันไม่เอาหรอกเงินแม่ม่งแม่ไม้ฉันจะเอาเงินตรงนี้เงินเกษียณของสามีที่มันเข้ามาทุกปีเนี่ยใช้ไปเรื่อยๆนะคะคุณ นะคะ อย่าหาทำมันผิดกฎหมายเขาสามารถฟ้องเอาเรียกร้องเงินที่คุณเอา มาใช้เนี่ยคืนได้นะคะอย่าหาทำทำให้มันถูกต้องตามกฎหมายดีที่สุดนะคะ